สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพาน้องๆนะครับมาหาเงินนะครับใน อี พี สุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจเออน่าจะ อี พี สุดท้ายแหละนะครับภาคหน้าค่อยว่ากันอีกทีนะครับในเรื่องของการหาตังค์นั่นเองครับ โดยวิธีการหาตังค์ในรอบนี้ครับง่ายๆสบายๆครับไม่มีอะไรที่จะต้องเสี่ยงแน่นอนครับว่าไปแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ โอเคครับมาในส่วนของการสร้างรากฐานกันนั่นเองนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับก็ ตอนนี้ต้องบอกเลยนะว่าอะไรนะครับถือว่าราคาแบบไม่แพงนะครับพูดง่ายๆว่าซื้อมาปุ๊บกำไรปั๊บเลยนะครับซึ่ง ใน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับก็จะใช้นักเตะแรกนะครับได้เงินมาอยู่ที่ ขั้นต่ำนะสิบเอ็ดล้านนะครับซึ่งจะต้อง ใช้ไปอยู่ที่สิบตัวนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยสามสิบตัวนะครับอ่ะตัวเนี้ยคือได้แน่ๆหนึ่งล้านแปดนะครับแต่ว่าสามารถที่จะได้สูงสุดคือเก้าล้านสี่แล้วก็ในตัว นักเตะหนึ่งร้อยสิบนะครับจะอยู่ที่ยี่สิบสองล้านนะก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกันนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสเยอะไหมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์ว่ากี่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตามหานักเตะกันฮะ หานักเตะก็ในตลาดเลยครับเอาเป็นหนึ่งร้อยสิบก่อนแล้วกันครับหนึ่งร้อยสิบนะครับ หาไม่ยากนะครับหนึ่งร้อยสิบนี่เราเอาแบบตรงนี้เลยนะ เอาตรงนี้เลยผู้ก่อตั้งเลยเพราะว่าคนแบบเทขายเยอะมากนะครับจะเห็นไหมครับนี่ครับจะเห็นว่านะครับ เดี๋ยวเราไปจัด จากน้อยไปมากดีกว่านะจากน้อยไปมากนะครับนี่ครับ อ่า สิบจุดสี่ นะครับ สิบจุดสี่ นะครับ อ่ารู้สึกว่าต่ำสุดนะครับต่ำสุดคือเขาขายกันที่ อ่า สิบจุดสี่ ล้านนะครับเนี่ย ราคากลาง สิบจุดหก ใช่ไหมครับเนี่ยครับเห็นว่าเนี่ย สิบจุดสี่ สิบจุดสี่ นะครับเอ่อคือตั้งไว้เลยนะครับตั้งรับไว้เลยนะครับสิบตัวนะครับ ตรงเนี้ยสิบตัวเนาะ ก็ อ่าคิวไม่เยอะนะครับอันนี้ยี่สิบแปดคิวเนี่ยถือว่าไม่เยอะนะ อ่าลองไปดูซิพวก ราคาต่ำๆอ่าถ้า ราคาเรื่องราคาเดี๋ยวมาเช็คกันอีกทีนึงนะครับเพราะว่าราคามันอ่าคิวราคาอะไรพวกนี้มันก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้ fix ตลอดนะครับ นะครับสี่สิบสามคิวนะครับ อันนี้กี่คิวยี่สิบสี่คิวอ่ามีก็จะมีอ่าคิวที่น้อยที่เยอะแตกต่างกันนะครับอ่านี้ยี่สิบเก้าคิวนะครับ ตอนนี้ล่ะเฮ้ยสิบสี่คิวนะครับอ่ะเอาเป็นว่าวิธีการหาเราก็คือแบบซื้อนะครับนักเตะอยู่ที่ สิบจุดสี่ ล้านนะครับ จริงๆมันเคยลงไปที่ สิบจุดหนึ่งด้วยนะมันมันตามช่วงเวลาแล้วกันนะครับถ้าถ้าได้ราคาถูกกว่านี้ก็จะมีโอกาสที่กำไรกว่านี้ครับพูดง่ายๆว่าสมมุตินะถ้าเราซื้อมา สิบจุดสี่ ล้านนะครับอ่าแล้วเราอ่าไปเปิดนะครับแล้วมันการันตีอยู่ที่สิบเอ็ดล้านนะครับเราก็จะได้ หกแสน ต่อตัวนะครับซึ่งพูดง่ายๆนะถ้าเราแบบว่าขี้เหร่สุดๆนะครับเราซื้อมาที่ สิบจุดสี่ ล้านเนี่ยอยู่ที่สิบตัวนะครับแล้วเราขายเอ่อเราขายออกไปอยู่ที่สิบเอ็ดล้านนะเราเอาไปแลกเปลี่ยนนะครับที่สิบเอ็ดล้านตรงตรงนี้ฮะ เนี่ยตรงเนี้ยที่สิบเอ็ดล้านนะครับ อ่ามันก็จะมีส่วนต่างอยู่ที่ หกแสน ต่อตัวนะครับ ซึ่ง สิบ ตัวก็คือ หก ล้านนั่นเองครับ แต่ทีนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับ หนึ่งในสิบนั้นน่ะมันอาจจะเปิด ไปมากกว่า สิบเอ็ด ล้านก็ได้เออ ดังนั้นเนี่ยที่แน่ๆเราจะได้ หก ล้านแน่นอนนะครับ แต่มีโอกาสที่จะได้มากกว่า หก ล้านก็เป็นได้นะครับ หรืออาจจะได้ หก ล้านเป๊ะๆเลยก็ได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับดวงที่เราจะ ในเปิดตรงนี้นั่นเองครับอันนี้ก็ สิบ ตัวนะครับ ทีนี้ ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ด้วย อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านใช่ไหมเดี๋ยวเราไปหานะครับ นักเตะหนึ่งร้อยหกถึงหนึ่งร้อยเก้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะพาหาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยเก้า เพราะว่ามันเปิดตรงนักเตะปริศนาได้ ไอ้พวกหนึ่งร้อยหกมันค่อนข้างที่จะแพงครับหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า ประมาณเนี้ยหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า นะครับ อ่ะ ใครก็ได้ ใครก็ได้ อ่ะ ด้วยความที่ราคา อ่ามันมันใกล้จะถึงพรุ่งนี้แล้วไง เออ <laughs> มันก็เลยแบบ เออ แต่ก่อนหน้านี้มันมีนะครับ มันมีนะ อาจจะต้องต้องบอกเลยว่าพวกนี้ต้องไปรับช่วงวันวันปกติดีกว่านะครับ อ่ะอ่าที่เช็คดูเมื่อกี้นี้ดูละ ราคาแพงกว่านะครับ คือ อ่าถ้าซื้อตรงนี้ไปที่ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับ แล้วไปเปิดได้ หนึ่งจุดแปด เนี่ย อันนี้คือแบบ ขาดทุนเลยนะ ขาดทุนไปประมาณสักเกือบเกือบสองแสนนะครับ ดังนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าพวก หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยแปด ร้อย เดี๋ยวเราหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้า แพงขนาดนี้ เอาไปดู หนึ่งร้อยแปด ดิ ลองดูสิหนึ่งร้อยแปด อาจจะถูกกว่าก็ได้นะ โอ้โห <laughs> ไม่น่าใช่ละ โอ้โห ราคาได้เรื่องอยู่นะเนี่ยทุกคน เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ เฮ้ย โอ้โห หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า ราคาไม่แตกต่างกันนะครับ คือแบบ เกิน เกิน อ่า ราคาค่าการันตีไปนะครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเรา เนี่ยเนี่ยมันจะมีตรงเซ็นนักเตะปริศนานะครับ ตรงนี้ครับ จะ เดี๋ยววัน พรุ่งนี้ใช่ไหม พรุ่งนี้ อ่า พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ วันจันทร์ แล้วก็วันพุธนะ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม ไม่ใช่สิ จันทร์ อังคาร พุธ วันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ ราคานักเตะ หนึ่งร้อยแปด กับ หนึ่งร้อยสิบ เนี่ยจะถูกมากนะครับ เนี่ย หนึ่งร้อยแปด นะครับ กับ หนึ่งร้อยสิบ ในวันจันทร์ อ่า นี่วันจันทร์นะ อังคาร อังคารยังพุธ อ่า วันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ ราคานักเตะ ไอ้พวก หนึ่งร้อยแปด เนี่ยจะถูกนะครับ เออ ก็ค่อยมารับซื้ออีกทีหนึ่ง ซื้อไปซื้อวันจันทร์ดีกว่า ไปซื้อพรุ่งนี้ดีกว่านะครับ หนึ่งร้อยแปด พอเขาได้มาเขาก็ขายนะครับ บาง บางทีเนี่ย อ่า ประมาณ อ่า ตรงนี้การันตีอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ล้านใช่ไหมครับ บางทีเผลอๆอาจจะเห็นอยู่ที่แบบ หนึ่งจุดเจ็ด อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งพี่ก็ซื้อ ซื้อได้บ่อยนะ หนึ่งร้อยแปด แล้วกันนะ หนึ่งร้อยแปด อ่ะ หนึ่งร้อยแปด สมมุตินะครับ เอาแบบต่ำสุดณปัจจุบันนี้เนาะ ต่ำสุดณปัจจุบัน อ่ะ สมมติตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้ อ่ะ อ่ะ โอ้ ไม่ลงเลยนะ <laughs> มีใครอีกไหม ตัวนี้ล่ะ เออ แต่ปกติมันก็จะอยู่ช่วงประมาณหนึ่งมีมีนะฮะอ่ะไปไปดูพวกนี้ดีกว่า นี่นี่นักเตะตรงนี้ นักเตะตรงนี้จะถูก ตรงตรงตรงเนี้ยเนี่ย ตรงนี้จะถูก อ้าว ไม่มีเลย อะไรเนี่ย กดผิดกดผิด ก็จะเป็นพวกกิสแมน พวกอะไรพวกนี้ก่อนหน้านั้นน่ะจะถูกมากนะครับ ถ้าใครซื้อซื้อดองไว้นะ คือแบบถูกสุดๆนะครับในตรงนี้ตรงนี้ เออ ก็ว่าอยู่ เนี่ยก่อนหน้านี้ถูกมากนะครับ เนี่ย อย่างอ่าซาก้านะครับ เนี่ยหนึ่งจุด เนี่ยมันพอได้กำไรนะครับ พูดง่ายๆว่ามันพอได้กำไรอยู่นะ แต่พออาจจะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะก็เป็นว่าเดี๋ยววันจันทร์พรุ่งนี้ดูอีกทีนึงครับ พวกร้อยแปดร้อยเก้านะครับ ราคาน่าจะลงอยู่ แต่วันนี้มันแบบ อ่า มันช่วง มันวันท้ายอ่ะ อืม ก็ตรงนี้สามสิบตัวนะครับ สมมุติว่าได้ตัวละแสนนะ สมมุติว่าได้ประมาณสักหนึ่งจุดเจ็ดอ่ะ หนึ่งจุดเจ็ดตีซะกลมๆแล้วกันครับ ก็เอามาแลกตัวนี้สมมุติได้ หนึ่งจุดแปด นะแบบขี้เหร่ขี้เหร่นะครับ ก็ตัวละแสนหนึ่งก็สามสิบตัวก็สามสิบเอ้ยก็สามล้านนะครับ บวกกับหกล้านก็ประมาณเก้าล้านอะไรประมาณนี้นะครับ อืม เปิดแค่สองอันนี้ก็ได้แล้ว รอบสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณเก้าล้านแล้วนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีเงินเอาไว้ซื้อนักเตะมาแลกเปลี่ยนด้วยนั่นเองครับเอออาจจะไม่อาจจะแบบซื้อตรงนี้ก่อนนะซื้อซื้อซื้อแล้วก็พอมีเงินเยอะก็มาซื้อตรงนี้ทีก็ได้นะครับซึ่งตรงเนี้ยตอนเนี้ยราคาราคายังไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับร้อยสิบเนี่ยซื้อมาได้เลยนะครับ แต่ร้อยร้อยหกถึงร้อยเก้าเดี๋ยวต้องรอราคา ต้องรอนักเตะเซ็นปริศนาแบบแจกก่อนนะครับร้อยแปดร้อยเก้าอะไรพวกเนี้ยพอได้มาก็ค่อยมาแลกก็ได้ครับ อันนี้ไม่ต้องรีบก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะรีละนะครับมารีพรุ่งนี้นะครับเออเนาะก็มีสองอันนี้แหละครับที่แบบดูๆแล้วแบบคุ้มๆนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่เราถ้าเรามีนักเตะร้อยสิบที่ไม่สามารถขายได้ก็เนี่ยได้ครึ่งราคานะครับครึ่งราคานะในการการันตี แต่ว่าถ้าไม่การันตีก็สามารถที่จะได้สูงสุดถึงยี่สิบสองล้านเหมือนกันนะครับเนี่ยเออตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับอืมเนาะมีสามอันนี้แหละที่น่าสนใจสุดนะครับนะก็อย่างน้อยๆก็ช่วยหาเงินสิบล้านแปดเก้าล้านนะก็แบบช่วยหาเงินเออเพราะช่วงนี้ก็บางทีก็ใช้เงินเหมือนกันครับใช้เงินไปซื้อนักเตะเอามาแลกแลกแต้มสโมสรนี่แหละนะครับเออดังนั้นเนี่ยเงินมันก็ยังมีความสำคัญอยู่นะคือเงินเอาไว้ซื้อนักตงนักเตะนะครับเอามาแลกแต้มสโมสรนะสมมุติว่าเมื่อกี้ได้มาสิบล้านอ่ะไม่พอนี่หว่าไม่พอไม่พอที่จะซื้อนักเตะเอ่อร้อยสิบเอ็ดนะนักเตะนักเตะร้อยสิบเอ็ดมันจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด ล้านนะครับไม่พอ <laughs> แต่อย่างน้อยก็ช่วยช่วยส่วนหนึ่งนะครับนะประมาณนี้ประมาณนี้ครับทุกคนก็เป็นวิธีการที่ไม่ไม่ง่ายไม่ยากนะครับแล้วก็น่าจะใช้กันเยอะนะครับน่าจะมีคนแบบว่าน่าจะมีคนแบบหาเงินวิธีกันเยอะนะครับก็อันนี้ก็เอามาแชร์อีกทีหนึ่งครับนะโอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ